สวัสดีค่ะ ชื่อจิรวรรณไทยกล้า ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชน 12 ท่าตาลประชาสลิดอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก สอนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ค่ะ บรรจุครั้งแรกวันที่ 2 พฤศจิกายน 2524 ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนนิคมบางระกำ2อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ทำการสอนมานาน 8 ปีก็ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ที่โรงเรียนชุมชน 12 ท่าตาลประชาสลิดอำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคม 2532 จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา 30 ปี 11 เดือนค่ะ คติประจำใจ ความพยายามนำมาซึ่งความสำเร็จ เชื่อว่าความพยายามเนี่ยนำมา ซึ่งความสำเร็จนั้น การทำอะไรก็ตามต้องใช้ความพยายาม ซึ่งอาจจะประสบกับปัญหาไม่มากก็น้อยหรืออุปสรรค แต่ความพยายามนั้นก็จะทำให้เราสำเร็จได้สักวันใดวันหนึ่ง